มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวแม่สมพรนะคะ กับเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ วันนี้ก็จะมีเมนูนี่เลย เห็ดนะคะ เห็ดอันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูสดหรือเห็ดหลานะคะ นี่ลักษณะก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบเห็ดนิ่มๆก็อันนี้เลยนะคะ เห็ดหูหนูสดหรือเห็ดหลานะคะ แล้วก็ยังมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ เห็ดหูหนูสดนี้นะคะ จะมีลักษณะนิ่มเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ เหมือนเคี้ยววุ้นไว้ในปากเลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดออรินจินะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้สมพรก็จะนำเห็ดสองอย่างนี้นะคะนำมาผัดรวมกันนะคะ ความจริงต้องมีเห็ดสามอย่างนะคะ แต่ในตู้เย็นวันนี้มีแค่สองอย่างเอง สมพรก็จะนำมาผัดกับขิงแล้วก็จะใส่หมูสับนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำทุกวันทุกวันนะคะ แต่ไม่เคยจำสูตรได้เลยนะคะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะ ก็ปรุงรสออกมาก็อร่อยนะคะ รสชาติก็ตามแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ พร้อมกับหมูสับนะคะ ไปเลยจ้า เราก็จะไปดูเมนูอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ได้เมนูผัดเห็ดอย่างหนึ่งแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่เลย มะเขือเหลืองนะคะ จะแกงมะเขือเหลือง ก็จะแกงเผ็ดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำมะเขือเหลืองที่เราได้มาแล้วนี้ค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่น้ำเกลือ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั้นนะคะ มะเขือเหลืองนี้นะคะ จะมีรสคืนๆนะคะ เราก็หั่นแช่น้ำเกลือก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปคั้นแล้วก็จะนำมาแกงนะคะ อันนี้ก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย มะเขือเหลืองนะคะ แช่ในน้ำเกลือแล้วนะคะ คั้นเอาน้ำคืนออกมานะคะ จะไปแกงเผ็ดนะคะ เครื่องแกงเผ็ดก็ง่ายๆนะคะ ก็ใช้เครื่องแกงเผ็ดของเรานี้นะคะ อันนี้ก็เห็ดผัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ผัดให้ดูนะคะ ทำไม่เคยจำสูตรนะคะ ก็เสร็จแล้วออกมาได้ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่ป้าสมพรทำกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงมะเขือเหลืองใส่หมูสับนะคะ เครื่องแกงเราก็ใช้เครื่องแกงเผ็ดนะคะ เคี่ยวเลย แล้วก็นำมะเขือเหลืองลงไปแกง เมนูวันนี้ก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ ทำง่ายๆบ้านๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ๆไป จำไม่ได้นะคะว่าสูตรอะไรบ้างนะคะ ทำออกมาก็น่า น่าทานมากๆเลย เพื่อนๆก็มาทานด้วยกันนะคะ สำหรับแกงมะเขือเหลืองใส่หมูสับ นี่นะคะ ข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดเห็ดสองอย่างนะคะ วันนี้มีเห็ดสองอย่างนะคะ ไม่ใช่เห็ดสามอย่างนะคะ น่าทานมากๆเลยก็มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้สมพรก็ ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ หิวข้าวมากๆเลย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
นี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรมาฝากนะคะ สมุนไพรวันนี้นะคะที่อยู่ในซองนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของชาชงนะคะ ก็จะเป็นซองๆแบบนี้เลยนะคะ สมุนไพรอันนี้ที่อยู่ในซองนี้นะคะ ก็จะมีสรรพคุณนะคะ ช่วยลดไขมันแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูงแล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรหลายตัวเลย อย่างเช่นฟางแดงนะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรอีกหลายชนิดหลายตัวนะคะ ก็จะเข้ากับตำรับยานะคะ การชงนะคะ เราก็แค่เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ก็จะทำให้เราสะดวกขึ้นแล้วก็ ง่ายขึ้นต่อการรับประทานนะคะ นี่เลยเราก็เทน้ำร้อนลงไปเลยนะคะ ในซองนี้นะคะเราสามารถที่จะ ชงได้หลายครั้งนะคะ เมื่อเราเอาอันนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้นะคะ ก็จะมีสรรพคุณนะคะ ลดความดันโลหิตสูง บำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ ก็เป็นสมุนไพรในรูปแบบของการชงชานะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ตาม เบอร์โทรนี้ได้เลยจ้า